สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot by Tann Tara Montra นะคะ กลับมาพบกับตาณอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนกันยายนแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เดือนนี้ตาณมาช้านิดนึงนะคะ แต่ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คพลังงานกันของ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ที่พลังงานดึงดูดเข้ามาให้ได้รับชมคลิปนี้นะคะไพ่ทั้งหมดตาณจะใช้ทั้งหมด 3 สำรับนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้ว่าตาณเรียนไพ่พรหมยานเนาะ แต่ยังไม่เคยเอามาใช้ในการทำช่องนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะหยิบเขามาใช้นะคะ แต่ว่าตาณใช้ไพ่พรหมยานในการดูดวงเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับไพ่ตีโลกานะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอพลังความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของไพ่ตีโลกาเนี่ยในการให้คำแนะนำเนาะ อันนี้จะเป็นไพ่มิ่งขวัญนะคะ หน้าไพ่สวยมาก ก่อนอื่นเลยนะคะ ตาณขอ เชิญบารมีนะคะ ครูครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสายยานบารมี พลังงานเบื้องบนพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น Higher Self ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Spiritual Guidance ก็ได้นะคะ ของทุกท่านที่พลังงานดึงดูดให้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานเบื้องบน เปิดเผยเรื่องราวของคุณนะคะ ผ่านหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆท่านในช่วงนี้ก็มีความรู้สึกว่าสัมผัส บางท่านอาจจะมีสัมผัสพิเศษนะคะ สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ พลังงานเหนือธรรมชาติ พลังงานอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ อย่างที่บอกว่าหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ เป็นเดือน7เนาะ เป็นเดือนผีจีนนะคะ ก็จะมี เหล่าวิญญาณอะไรเหล่านี้มาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้ววันนี้ที่เปิดไพ่ก็เป็นวันโกนด้วยนะ ก็คงอยากจะมาสื่อสารอยากจะมาขอบุญกุศลจากหลายๆท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ บางท่านอาจจะเป็นสายปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อุทิศบุญให้กับสัมภเวสีผีเปรตอมนุษย์ผีไร้ญาติเหล่านี้ด้วยนะคะ ทำในทุกๆวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเดือนของเขาเนาะ ทำบุญให้เขาบางดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยเขาถึงวาระที่เขาจะได้ปรับภพภูมิจะได้ไปเกิดนะคะ จะได้ไปเกิดสักทีนะคะ ด้วยบุญกุศลด้วยพลังบุญที่คุณทำให้นะคะ บางท่านอาจจะไปทำบุญ ลงศพก็ได้ อาจจะกำลังคิดอยู่ ทำดีไหมนะ ทำดีไหมนะ อะไรประมาณนี้ ถ้า จิตของคุณณตอนนั้นน่ะ นึกถึงอะไร ไม่ว่าจะใส่บาตรทำบุญสวดมนต์หรือนั่งสมาธิให้ทำได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็น กุศลที่ดีทั้งนั้น เป็นการ กระทำที่ดีทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ อย่าลืมอุทิศบุญให้กับเขาเหล่านั้นด้วยนะ ซึ่ง การไหว้พระสวดมนต์ทำบุญของคุณในช่วงเดือนนี้เนี่ย จะทำให้คุณมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ ผลบุญของแต่ละคนที่ทำมานะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาให้คุณได้ลุยได้ทำได้ทดลองทำนะคะ ก็ถ้าเกิดมันมีอะไรปิ๊งแวบเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ทำได้เต็มที่เลยนะคะ มันจะดึงดูดทรัพย์เข้ามาด้วยนะ มันอาจจะเริ่มต้นจากเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้คุ้มกับค่าเหนื่อยที่คุณจะต้องทำนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันดีกว่าไม่ได้เลยนะทำไงไม่ว่าคุณทำอะไรคุณจะได้มาเนี่ยได้เงินมาเป็นถุง แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ใจคุณต้องการนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ บุญกุศลทำงานแล้วทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ จะส่งผลดีให้กับคุณในช่วงเดือนนี้แบบมากๆเลยนะคะ ยิ่งปฏิบัตินั่งสมาธินะ ยิ่งดีนะคะ มา การงานการเงินความรักความสัมพันธ์โชคลาภของคุณนะคะ ในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้าง บางคนมีเกณฑ์ถูก โชคลาภนะ ถูกแล้วถูกอีก ถูกซ้ำถูกซ้อนนะคะ อาจจะถูกไม่มากแต่ว่าก็ถูกแบบเบิ้ลๆนะคะ มาเริ่มที่ตัวคุณก่อนเลย เป็นยังไง ช่วงนี้คุณเหมือนมีอะไรที่อยากจะทำนะ เป็นสิ่งที่คุณสนใจ เป็นสิ่งที่คุณโฟกัสแบบ มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่คุณชอบด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรปิ๊งแวบเข้ามาให้คุณตอนไม่ว่าจะตอนนั่งสมาธิหรือตอนที่คุณแบบนั่งทำงานแล้วมันโฟกัสอะ การที่เราโฟกัสทำกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เรามีสมาธิ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันอาจจะเกิดการปิ๊งแวบอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อในเซนส์ของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ โอ้ เสียงเริ่มหายละ <laughs> นี่ตาณอัดตอนเช้าเลยนะเนี่ย <coughs> นะคะ จะมีอะไรบางอย่างที่คุณชอบที่คุณสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะคะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า อาจจะหวังแบบ เยอะหน่อย แต่ว่าที่ได้รับมามันอาจจะไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้น ในผลของ ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตด้วยนะคะ เป็นลาภสักการะนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นแค่บางคนเท่านั้น บางคนเขาทำบุญมา เขาไม่ได้ทำทาน เขาก็จะ ไม่ได้ในลาภสักการะตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นโชคลาภที่คุณสะสมบุญมานั่นแหละ มีมากมีน้อยแล้วแต่คนนะ อย่างตาเนี่ย ก็ไม่ค่อย ได้โชคลาภจากตรงนี้นะ โชคลาภของตามันจะมาจากเรื่องของการทำงานมากกว่า ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ ของงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินตรงนี้เนี่ย ให้คุณ โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ อะไรที่มันสามารถทำให้เงินของคุณเพิ่มพูนหรืองอกเงยขึ้นมาได้ให้คุณไปโฟกัสตรงนั้นนะคะ สมมติว่าคุณลงทุนอะไรไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันผิดหวัง มันไม่ได้ทำกำไรให้คุณแบบเป็นกอบเป็นกำ มันอาจจะไม่ถึงขั้นขาดทุน แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันไม่ได้คุ้มค่าเหนื่อยของคุณ คุณอย่าไปคิดอย่างนั้น มันคือประสบการณ์ของคุณ มันไม่ขาดทุน มันไม่ล้มละลาย มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ให้คุณน่ะได้มาเรียนรู้ ล้มลุกคลุกคลานกันไปนะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะเงินมันก็ได้มา แต่แค่มันได้มาไม่เท่ากับที่คุณต้องการเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้คุณเรียนรู้จากตรงนี้เนาะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบเราจะดังในช่วงข้ามคืน หรือทำแล้วมันจะปัง มันจะแบบโอ้โหร่ำรวยมหาศาลอะไรได้ขนาดนั้นนะคะ ขอให้คุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ โฟกัสในจุดที่อยู่ตรงหน้าว่า อะไรที่คุณควรโฟกัส อะไรที่คุณควรจะ ลงแรงไปกับมัน โฟกัสไปที่มันนะคะ อะไรที่มันล้มมันพังระเนระนาดไปแล้ว หรือว่าทำมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันเจ๊ง จริงๆมันอาจจะไม่ได้เจ๊งนะ เพียงแต่ว่าเราล้มเลิกความตั้งใจของเราไปก่อน เท่านั้นเองนะคะ ก็อย่าไปโฟกัสกับมันเนาะ เอามันมาเป็นบทเรียนชีวิตของคุณก็แล้วกัน แล้วก็ move on ไปข้างหน้านะคะ สังคมเพื่อนฝูงของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมี เรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกังวลสักนิดนึงเนาะ กับเกี่ยวกับเพื่อนของคุณสังคมของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รู้ชัดแจ้งสักขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวต้องคอยดูๆกันไประมัดระวังสักนิดนึง น่าจะมีอะไรที่มันแบบ คลุมเครือยังไม่ชัดเจนนะ ให้คุณเชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณของคุณได้เลยนะคะ หากคุณมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับเพื่อนคนไหน หรือมีเรื่องอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น มันคลุมเครือมันยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ ให้คุณเชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติพี่น้องของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะ <coughs> อาจจะมี ไปงานขาวดำของญาติพี่น้องของคุณก็ได้ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ก็ หรือว่าเรียกว่ายังไงนะ มันจะมีงาน ศาสตร์จีนเนาะ ไหว้บรรพบุรุษอะไรแบบนี้นะคะ ทำบุญให้กับ ญาติผู้ล่วงลับของคุณไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งก็จะได้ มีโชคมีลาภในด้านตรงนี้ด้วยนะคะ เลขฝาโลง เลขอายุหรืออะไรตรงนี้เกี่ยวกับผู้ที่ จากไปแล้วนะคะ ได้นะ ก็ทำบุญให้ท่านด้วยนะคะ ท่านจะได้มีแรงมีกำลัง ส่งมาเป็นโชคเป็นลาภให้กับคุณนะคะ ขอจิบน้ำแป๊บหนึ่ง <laughs> โหเสียงแห้งไวมาก <coughs> <coughs> สำหรับท่านที่มีบริวารนะคะ จะเป็นลูกน้องบริวารก็ได้ หรือว่าเป็นเด็ก เป็นลูกหลานได้หมดเลยนะ สัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องบริวารนะ อาจจะมีงานรัดตัวนะคะ จนเขาแบบว่าไม่สามารถจะทำกระดิกกระเดี้ยวไปทางอื่นอะไรใดๆได้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นงานที่คุณชอบที่คุณสนใจ แล้วคุณก็ แจกจ่ายงานไปให้กับคนที่ อยู่ใต้อานัตของคุณให้ทำให้สนใจ มันก็เลยพออะไรที่เรามันสนใจมากๆอ่ะ เราก็จะไปโฟกัสตรงนั้น รายละเอียดเอย ความ passion ความแบบกระแสหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ มันก็เลยทำให้ลูกน้องของคุณเนี่ยต้องทำงานหนัก มากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ และบางทีลูกน้องของคุณบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันแปลกใหม่ ทำอะไรที่คุณแบบเฮ้ยมันว้าว คุณรู้แล้วว่ามันว้าวมากๆ แต่ว่าบริวารของคุณอาจจะไม่กล้าที่จะก้าวข้าม comfort zone ของเขา ก้าวข้ามจุดที่เขาทำได้นะคะ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหน เขาอาจจะยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ อะไรที่ มันทำแล้วทำอีกทำอยู่อย่างนั้นนะ เขาก็เลย ยึดมั่นอยู่กับตรงนั้นนะคะ ไม่กล้าที่จะออกมาจากจุดที่เขาทำอยู่ มันเป็นความกลัวอยู่ในใจเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้อะก็คือเข้าไปพูดคุยกับเขานะคะ ให้inspiration กับเขา ให้แรงบันดาลใจให้กับเขานะคะ ให้เขาได้ก้าวออกมาจากตรงนี้ แล้วเขาจะมี องค์ความรู้ power ต่างๆ ที่จะ <coughs> ก้าวข้ามตรงนี้ แล้วทำให้ product ของคุณ สิ่งที่คุณกำลังมุ่ง กำลังหวังที่จะทำเนี่ย มันไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ดึงคนคนนี้ที่คุณดูแล้วว่ามีศักยภาพ แต่เขาไม่กล้าที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดึงศักยภาพของคนคนนี้ออกมา ดึงเขาออกมาจากจุดตรงนั้นนะคะ แล้วมันจะทำให้สิ่งที่คุณคิดที่คุณคาดหวังที่อยากจะทำเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ challenge ที่คุณจะเจอในเดือนนี้เนาะ ก็จะเป็นเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณเองนะคะ ที่บางทีอาจจะมีมากจนเกินไป อาจจะทำให้เราเข้า อย่างที่บอกอะว่าคุณเป็นคนที่ มี power อยากจะทำอะไร ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรแล้วอะคุณจะทำให้มันเต็มที่ แล้วคุณทำได้ดีด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่คุณอะ มี power ในตัวเอง บางสิ่งบางอย่างเราจะต้องลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ด้วยไพ่9ถ้วยใบนี้เนี่ยเป็นคนที่ ไหว้วานให้คนอื่น ตัวเองจะแบบไม่ค่อยได้ลงมือเองสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความฉลาดมากๆนะคะ แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ ไหว้วานให้คนอื่นทำ คุณ มี วาจาสิทธิ์มีวาทศิลป์ในการไหว้วานคนให้ช่วยทำงานนี้ให้ทำอันนี้ให้หน่อยสิ แล้วมันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่ณเดือนนี้เนี่ยคุณจะใช้ทริคนี้ไม่ได้แล้วนะคะ วาทศิลป์มีก็จริง แต่ว่าคุณจะต้องลงมือลงแรงทำ ทำให้เขาเห็น ทำให้คนรอบข้างเขาเห็นว่าคุณน่ะ ไม่ได้แบบจินตนาการอย่างเดียว ไม่ได้คิดอย่างเดียว คุณลงมือทำด้วย ลงมือทำให้คนอื่นเขาเห็นด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยทำอะไรได้บ้าง คุณต้องลงมือทำนะ แล้วคุณจะได้ผลประกอบการ ได้เห็นผลตอบรับที่มันสมน้ำสมเนื้อ ได้เห็นผลตอบรับที่มันคุ้มค่ากับการที่คุณลงแรงไป ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงมือทำแล้วให้คนอื่น ให้คนนู้นคนนี้ช่วยทำหน่อยสิอะไรแบบเนี้ย มันก็จะส่งผลเสียกับคุณได้นะคะ แทนที่จะ มีแก้วน้ำวางเป็นชั้นๆเรียงสวยงามแบบนี้ มันก็เหมือนกับแบบเป็นงานที่คุณสะสมมาเรื่อยๆนะคะ เป็นเงินที่คุณสะสมมา แทนที่มันจะอยู่สวยๆดูดีแบบนี้ไป บางทีมันก็อาจจะร่อยหรอลงไป แล้วก็หมดศักยภาพลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจในความเก่ง ในความอย่าทะนงตนเนาะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ใช้ องค์ความรู้ที่คุณมี ใช้ความสามารถที่คุณมีให้เกิดประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยให้คน ให้ เพื่อนฝูงหรือว่าบริวารเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย เจ้านายนะคะ ให้เขาได้เห็นว่าคุณมีศักยภาพจริงๆ แล้วก็คุณตั้งใจทำจริงๆนะคะ หากคุณมี ต้องไปคุยงานนะคะ กับลูกค้าหรือมีหุ้นส่วนที่ต้องคุยงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยมันมีความ เย่อหยิ่ง มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เรา แต่ว่า เขาเป็นคนที่แบบ เอาสังคมนะ ถ้าเขาจริงใจกับใคร เขามุ่งมั่นอะไรกับใคร แล้วเขาให้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาอีโก้ของเราและของเขามาคุยกันนะ เนี่ยมันเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่อะ ทีนี้พอถ้าเกิดว่าเราใช้ อีโก้เข้าไปคุย ใช้ตรรกะของเราที่แบบคนอื่นเขาอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออะไรบางอย่างแบบนี้เข้าไปคุยอาจจะคุยแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีความดื้อรั้นของเขา เขาก็มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเข้าไปคุยแล้วประนีประนอมได้ เข้าไปคุยแล้วดีลงานได้ก็คือคุณจะต้องใช้ใจเข้าไปคุย เพราะคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคม เป็นคนที่ รักเพื่อนมากๆอ่ะ นะ ถึงแม้จะเป็นคนดื้อ เป็นคนฟาด คนที่แบบหัวรั้นอะไรใดๆก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ใจกับคุณแล้ว เขาจะให้เต็มที่ เขาจะ support คุณเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะ มัน เดือนนี้มันอาจจะเป็นเลเวลที่แบบเด็กกับเด็กมาเจอกันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณอายุน้อยนะ แต่ว่า ตัวงานที่ทำสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะริเริ่มทำหรือวางแผนที่จะทำเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ แปลกใหม่ทั้งตัวคุณและตัวเขา มันก็เลยเป็นเลเวลที่มาคุยกันแบบเด็กน้อยคุยกัน มันยังไม่ถึงขั้นอัศวิน มันยังไม่ได้ไปบู๊ไปลุย มันยังไม่ถึงขั้น king ที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้ว มันจะค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆ ค่อยๆคุย ค่อยพิจารณาไปนะคะ แต่ว่าตาณมองว่ายังไงก็ผ่านไปได้นะ เพราะว่ามันมี passion กันทั้งคู่ มันมีแรงขับเคลื่อน มันมี แรงอะไรบางอย่าง ตัวคุณก็ชอบในสิ่งที่คุณกำลังจะทำตรงนี้ ตัวคนที่คุณจะไปคุยด้วยเขาก็สนับสนุนเพื่อนเต็มที่ สนับสนุนคนที่เป็นหุ้นส่วนคู่ค้าของเขาเต็มที่นะคะ ด้วยตรงนี้แหละมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างเอ่ย สุขภาพ หากคุณในช่วงเวลานี้นะ กินน้ำน้อย ขอให้คุณกิน น้ำให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ระวังอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำด้วยนะ ไปอยู่ในแหล่งที่มัน เป็นแหล่งน้ำขังอะไรตรงนี้ให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะ อาจจะเจอเชื้อโรคอะไรบางอย่างที่มันมากับทางน้ำได้นะคะ ไพ่น้ำขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะ บางท่านกินน้ำน้อยก็ กินน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ จะได้ช่วยน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เนาะ มันจะช่วยชำระล้างอะไรที่ไม่ดีจากร่างกายของเราออกไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในมุมมองของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายก็ชำระของเสียเนาะ ในมุมมองที่มองไม่เห็นก็จะเป็นพลังงานมืดดำพลังงาน ต่างๆที่เรามองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้นะคะ มันก็สามารถช่วยชำระล้างไปได้บางส่วนเช่นเดียวกัน บางท่านก็เนี่ยกินน้ำมนต์ด้วย ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห King of Wands เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำงานที่มันเป็น อะไรที่ดูยิ่งใหญ่นะ มันอาจจะเริ่มมาจาก passion ของคุณ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนที่ดี ได้รับสนับสนุนจากคู่ค้าคู่สัญญาที่ดี ทำให้งานของคุณน่ะ มันมี power มันมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่มันจะผลักดันให้ตัวงานของคุณเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง มีความก้าวหน้า มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป็นถึงระดับ King of Wands เป็นคนที่ มีประสบการณ์ในด้านตรงนี้เนี่ย เยอะแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่คุณกำลังจะทำในช่วงนี้มันอาจจะเป็นความแปลกใหม่ที่คุณยังไม่เคยทำ แต่คุณมีประสบการณ์ในด้านอื่นๆ ในชิ้นงานอื่นมาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณมั่นใจได้เลย เพราะยังไงตาลก็เชื่อว่าคุณน่ะจะได้ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวที่มันจะว้าวมากๆให้กับโลกใบนี้นะคะ ขอให้คุณมั่นใจในเต็มที่ แล้วก็ ทำด้วยใจรัก ทำด้วย passion ที่คุณมีนะคะ แล้วก็เอาองค์ความรู้ที่คุณมีเนี่ยใส่เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำมันจะต้อง ส่งผลดีกับสังคมมนุษย์โลกนี้เราอย่างแน่นอนนะคะ ตาลเชื่ออย่างนั้นนะ โชคลาภเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Knight of Swords โชคลาภของคุณมาจาก บางท่านอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็มาจาก เรียกว่าอะไรนะ ยวดยานพาหนะรถได้นะคะ รถยนต์ได้ รถมอเตอร์ไซค์ได้ ได้หมดเลยนะ ที่มีอะไรตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมไหว้แม่ย่านางรถด้วยนะคะ ท่านจะได้ มี กำลังส่งเสริมให้กับคุณในช่วงตรงนี้นะคะ สิ่งที่ จะเบาบางลงในช่วงเดือนนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ที่มันหนักๆมาก่อนหน้านี้เนาะ <laughs> Nine of Pentacles นะคะ บางท่านอาจจะเริ่ม อยากจะลดหุ่น ก็ได้นะ ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการกินการใช้จ่ายตรงเนี้ยมันจะ คุณอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้กินเยอะขึ้นเหมือนเดือนก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ อาจจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันกินเยอะเกินไปแล้ว ฉันเริ่มมีหุ่นอวบอ้วมอะไรแบบนี้นะ ต้องลดบ้างแล้วนะ หรือบางท่านก็ใช้จ่ายไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบมาปรนเปรอตัวเองมาตอบสนองนิดของตัวเองอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เฮ้ยเบาได้เบานะประมาณนี้ เดือนที่แล้วช็อปเยอะเหลือเกินเดือนนี้เบาลงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ การใช้จ่ายการเงินของคุณอย่างที่บอกอะว่า คือเดือนก่อนหน้ามันอาจจะทำให้คุณ ใช้จ่ายเยอะจนเกินไป แล้วมัน เงินมันร่อยหรอ มันเลยมีความรู้สึกผิดหวังอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณกลับมาโฟกัสที่ การเงินที่คุณมีอยู่กับมือตรงนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ อะไรที่มันใช้ไปแล้ว ใช้จ่ายไปแล้ว ซื้อไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยไปนะ เรามาดูกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันขณะดีกว่านะคะ บทสรุปของคุณในเดือนนี้ ทำงานหนักนะ อาจจะ ต้องพักผ่อนให้มากๆนะคะ บางท่านก็อาจจะป่วยนะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะ อย่างที่บอกเลยว่ามันมีธาตุน้ำขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ คุณอาจจะป่วยได้นะ แล้วก็ นอนหลับพักผ่อน นอนอยู่บ้านอะไรแบบนี้ ลาปงลาป่วยอะไรได้นะคะ บางท่านก็อาจจะโดนสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เข้ามากวนคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ทำให้ฝันร้าย ทำให้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาเหล่านั้นนะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เพราะคุณดูสิ คุณยังนอนหลับแบบ นอนสบายอะ ต่อให้มีคนเข้ามาคอยแทง คอยแบบอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมด คุณสามารถ นอนหลับได้อย่างสนิทนะ คุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่ในขณะที่หลับก็ได้ เพราะคุณอย่างที่ตาลบอกว่าหลายๆท่านน่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้อะ อาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาตรงนี้ พลังบุญกระแสบุญตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราคิดดีทำดีการภาวนาตรงนี้แหละ จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ พลังงานที่ รอบๆตัวเรานะคะ ที่เรามองไม่เห็นที่เราสัมผัสไม่ได้นะคะ เป็นพลังงาน เป็นดวงจิตดวงวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพสักนิดนึงเนาะ ก่อนนอนก็คุณอาจบางท่านอาจจะ เอางี้ดีกว่า ใครที่ฝันร้ายนอนไม่หลับ ให้คุณอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ให้ท่านมา ปกป้องดูแลคุณในขณะที่คุณหลับ เท่านี้เลย แล้วคุณจะไม่ฝันร้ายไม่ฝันอะไรแบบนั้นนะคะ อันนี้ตาลใช้ประจำนะ ดีมากๆนะคะ อ่ะ มา การขับขี่อะไรก็ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ การ อย่าขับรถเร็วนะ ถนนลื่นอะไรประมาณนี้นะคะ เดินระมัดระวังสักนิดหนึ่ง สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วอาจจะแต่งงานแล้วหรือว่าพูดคุยกันอยู่นะคะ สานสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ โอ้โห อาจจะ มีคนเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณก็ได้นะ คนรักคุณอาจจะเซอร์ไพรส์หรือชวนคุณไปกินข้าว กินน้ำ พากันไปแบบ ไปหาความสุขอะไรบางอย่างนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ ตั้งครรภ์ด้วยนะ มีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่ เนี่ย บางท่านกินแซ่บอ่ะ นะ ก็จะ ร่างกายก็อาจจะแบบว่ามีความอวบอ้วนขึ้นมามากกว่าเดิมสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ใครที่อยากจะ มีลูกมีบุตรนะ ก็ขยันทำกิจกรรมนะคะ แล้วคุณก็จะได้มานะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่นี่ค่อนข้างที่จะชื่นมื่นนะคะ อาจจะพากันไปกินไปหาอะไรสนุกๆทำกัน พาไปเที่ยวก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะแช่มชื่นนะ สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเดือนนี้ไหม อุ๊ย Two of Cups Eight of Pentacles อุ๊ย ปังมากอะ คนวันศุกร์คุณจะได้เจอกับคนที่คุณถูกอกถูกใจถูกชะตานะคะ เหมือนกับว่าได้ เหมือนกับว่ารู้จักกันมานมนานแล้วนะ มันอาจจะเป็น คนที่ เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันเหมือนกับเป็นของขวัญ ในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามา แล้วตาลเชื่อว่าเขาเข้ามาหลากหลายพลังงาน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้เซนส์ของคุณ คุณจะต้องใช้สัญชาตญาณของคุณในการจับพลังงานเขาเหล่านี้ให้ได้ คนที่เข้ามามันต้องมีทั้งที่ดีและที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่คนที่จะมาทำให้คุณมีความสุขและเติบโตไป ในความสัมพันธ์นี้ได้ ต้องเป็นคนที่แบบใส่ใจคุณแบบดีมากๆ เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ เขาคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาคนนี้อาจจะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ หลายๆคนเข้าหา แล้วคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรใดๆแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เขามีเสน่ห์มากๆก็เท่านั้นเองนะคะ พอคุณลองคุยลองเปิดใจคุยกับเขาคนนี้คุณอาจจะรู้ได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นมากๆวาทศิลป์ดีพูดจาดีมันเลยเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยที่ ชอบที่จะเข้ามาหาเขานะคะเพราะฉะนั้น คุณอย่าเพิ่งดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะว่าเฮ้ยดูเจ้าชู้จังเลยดูแบบคาริสม่าจังเลยอะไรประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินตรงนั้นให้คุณเนี่ยลองพูดคุยกับเขาก่อนสานสัมพันธ์กับเขาก่อนนะคะอาจจะเป็นอะไรที่ ส่งเสริมคุณในอนาคตได้หากคุณคุยแล้วคุณไม่คลิกเขาคนนี้ก็ยังสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะในเรื่องของความรักของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนใครที่เจอคู่ในเดือนกันยายนนี้ก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์เล่าให้ตาลฟังด้วยนะคะ อ่ะอุ๊ย มาดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้บ้างนะคะ นี่พลังงานความเป็นแม่สูงมากนะพระตรีสติขึ้นนะคะคุณพรั่งพร้อมมากๆที่จะ มีบุตรธิดา ร่างกายของคุณพร้อมทุกเรื่องทุกราวต่างๆของคุณพร้อมมากๆเลยนะคะกับคนรักของคุณเนี่ยก็ให้คุณ ถ้าคุณอยากมีบุตรมีลูกก็ตั้งใจทำกิจกรรมคุณจะได้ตามที่คุณหวังแน่นอนนะคะรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะในเรื่องของการงานการเงินหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย คุณช่วงนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายคอย support คอยให้กำลังใจคุณจะเป็น way ในลักษณะที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามแต่คุณจะมีความอบอุ่นอยู่ในใจคุณจะให้คำแนะนำ ให้ความเมตตากับคนรอบข้างได้ดีมากๆในช่วงเวลานี้นะคะใช้เสน่ห์ของคุณตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะ แล้วคุณก็ เนี่ยบางทีคุณอาจจะ ทำงานหนักมากจนเกินไปมีการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วต้องทำงานพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ work from home อะไรแบบนี้ในช่วงเวลานี้นะ แล้วก็คุณอาจจะหาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมได้นะคะอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรประมาณนี้มันจะมีแหล่ง การเงินของคุณเข้ามามากกว่า1ช่องทางนะคะ โอ้โฮ ไพ่พระกาฬขึ้นไพ่เดทก็ขึ้นนะมันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะไม่ทางโลกก็ทางธรรมนะคะก็ขอให้คุณระมัดระวังตัวเองให้ดีในเรื่องของการ เดินทางนะคะแล้วก็ในเรื่องของเนี่ยในเรื่องของการเงินถ้าคุณปลดล็อก skill ตรงนี้ได้การเงินของคุณก็จะมีการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ไปเลยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะการงานที่คุณโฟกัสอะไรต่างๆเนี่ย จากก่อนหน้านี้มันอาจจะติดขัดหรือว่ามันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะหลังจากนี้นะคะบางทีดวงของคุณอาจจะเปลี่ยนในชั่วข้ามคืนก็ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับ แรงผลักดันของคุณกระแสพลังงานที่คุณดึงดูดนะคะ ทำงานอะไรที่อยู่ที่บ้านก็ได้นะมันจะทำให้คุณแบบ ทำงานที่มันประณีตทำงานที่มันจะต้องลงรายละเอียดอะไรตรงเนี้ยที่คุณสนใจที่เป็นงานอดิเรกของคุณนะแต่ว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มันจะเปลี่ยนพลังงานของคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณไปในทิศทางหนึ่งแบบเปลี่ยนไปได้เลยอะแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตให้กับคุณได้ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยค่ะขอให้คุณมั่นใจในตัวคุณเองขอให้คุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณแล้วก็ค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตาลเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับท่านใดที่ถูกพลังงานดึงดูดมาให้ได้ฟังคลิปนี้แล้วฟังจนจบนะคะตาลขอขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุย ให้กำลังใจตาลได้นะคะทุกๆคอมเมนต์ของคุณทุกๆการกดไลค์เป็นกำลังใจที่ดีมากๆของตาลนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ